โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ ก็เป็นภาค 0.16.2 ครับ โอเค ก็เข้าไปใน Minecraft กันเลย ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ เรียกว่าอะไร เซิร์ฟเบสบอลนะครับ ที่เหมือนในคอมของทานนะครับ แต่ไม่มี Ender Pearl นะครับ กับยาหายตัว แล้วก็อะไรวะ แล้วก็แกะนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ครับ นี่จุด IP ไปเลยครับ จดไปก่อนเลยครับ IP ครับ นะนี่ IP ครับ ตรงนี้ครับ IP นี้ครับ นี่ที่ไฟกระพริบพอร์ตครับพอร์ตต้องเปลี่ยนครับ ชื่อ ก็ผมเขียนว่าเบสบอลมันครับ โอเค ก็เราเซฟ แล้วก็กดไปครับ รอสักแป๊บนึงครับ โอเคตอนแรกครับ มันจะให้คุณพิมพ์ว่าทับ REGISTR ครับตามด้วยรหัสครับ แต่ผมสั่งไปแล้ว ผม LOGIN โอเค ผมก็ล็อกอินไปแล้วนะครับโอเคเอาเลิกก่อนนะครับ ในเบสบอลนะครับ ก็ตอนนี้เป็นสาวครับ สวยโคตรสวยครับ เนี่ยที่มองผมอยู่แล้วถือเตียงนะครับ กดเข้าไปครับ โอเค แล้วกดมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อาจจะมีบั๊กนิดหน่อยครับเพราะเซิร์ฟมันเป็นห่าอะไรไม่รู้ครับ โอเค เดินไปครับนี่ครับ มาดูกันครับ นี่ครับอยู่บนสุดครับ ไอ้ป้ายที่3ครับโอเค เข้ามาแล้ว ตอนนี้เราอยู่สีเหลืองครับ เราอยู่สีเหลืองครับ สีเหลืองมี3อยู่4คน ใช่ครับ4คน เดี๋ยวผมเอาอิฐก่อนนะครับ แดง ขออภัยเลยนะครับ รถไฟมันเดิน มันวิ่งครับ มันวิ่งทับผ่านบ้านผมครับ ขออภัยกันด้วย ไงเนี่ย ปากคุมเตียงนักงับ ผมตอบเขาก่อน ได้ โอเค ไปเอาเหล็กมั่งครับ ตุกนะครับ โคตรของโคตรกระตุกเลย นะครับ เดี๋ยว สอง มาครับ นี่ เซิร์ฟดีครับ ใจดีครับ มีการที่แบบว่า อันนั้นของ เอาแร่นะครับ มาครับ มาวางเป็น เรียกว่า วางคุมเตียงครับ โอเค ผมจะเอาชุดเกราะก่อน อันนี้ กลับเด้ กลับ เอากางเกงเนี่ย โอ้โห เอาเข้าไป โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ผม ขออันนี้ก่อน เอากางเกงครับ แล้วกลับดิ ถุงเท้า โอเค ใส่กันก่อนเลย นี่ กล่องอะไร เอาดาบก่อน ถ้าเป็นเลเวลตามมันจะใช้ทอง3ไม่ใช่5เม็ดครับ ถ้าเลเวลนะครับ จะใช้5เม็ด อันนี้ไม่ได้ตันครับ แค่ใช้เหล็ก3ก้อนครับ2ก้อนไปทำ pickaxe หินครับ enchant ครับ enchant มากโอเค2แล้วไป enchant กันเลย โอเค ครับก็ไปที่พี่ครับ นี่ จะมีขึ้นมาครับ กด2ครับ โอเค จะได้มาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวขออาหารก่อน สีที่อะไรวะเนี่ย อ๋อ สีเราไปบุกสีเงิน โคตรของโคตรดีเลย ไอ้เฮียแม่ง กล้าเด้งเฮีย ฝั่งเรานี่สุดยอดไปเลยครับ แนะนำเลยครับ ก็ ถ้าใครชอบสีเหลืองก็มาอยู่ครับ ผมชอบ อยู่สีเหลืองครับ ขอประทานโทษก็ด้วยนะครับ <laughs> ที่จกร้อง โอเค อาหาร พอละ 11 อัน วางไว้ช่องสุดท้าย โอเค โคตรเหมือนของโคตรเหมือนในคอมครับ อือหือ ก็จะไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวขอ หิน ไม่ใช่ทราย ทรายบล็อก ทรายแข็ง ทรายอะไรได้ โอเค 16 อันเนี่ย ช่วยเฮียอะไรได้วะ โอเค ครับเป็นเวลา สามทุ่ม41 นะครับ ก็ อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แม่ผมก็หลับแล้ว อยู่ข้างผมนี่เอง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ให้เห็นตัวนะครับ ว่าผมชื่อไทยจริงๆครับ บางคนก็อาจจะไม่รู้ครับ โอ้โห มึงต่ออย่างนี้ได้หรือ โอ้โห ชิบหายโคตรกลัวตายเลย ฝั่งนู้นมาไหม ฝั่งนู้นมาไหม มาวะ ชิบหายเฮ้ย เราจะได้ไหมเนี่ยของ ท้องสิ่งสำคัญเลยครับ ธนูนะครับ ธนูระเบิดครับ ต้องใช้20 เม็ดครับ 20 เม็ดทองครับ ถึงจะ ได้ เป็น โอ้โห ดูดาบครับ ดูดาบ ทำไมวะ เฮ้ย กดได้ดิ ต้องกดได้ดิ เอ้า กดไม่ได้เฉย เอา ไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยนี่แม่ง จังไร ชิปเลย โอเค สวัสดีเพื่อน โอเค ขอให้ หมด มันทำได้ไงวะ แน่ ทำได้ไง โอ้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 ไป แหลกโคตรเลยครับ โอ้ย ฝั่งไหนมีธนูวะ เรา ฝั่งผมไปแล้วครับ บุกแล้ว บุกแล้ว อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งหมด ไอ้ส้นตีนเลย ห้ามตกนะเว้ย ห้ามล่วงนะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งหาเรื่องไอ้สัส ห้ามล่วง นะเว้ย ดูพวกมัน อยู่สีเหลือง ไอ้เหี้ยนี่แม่ง อะไร เล่นแปลกๆโอ้ยแหลกจังวะ โอ้โหโคตรแหลกเลย4 เม็ด มันแหลกเหี้ยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย What the fuck มันมาฟังกู กุดช่อง โอ้โห โอ้ตายเลยจบเลยได้มาตั้ง5ก้อน ตายเลยครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจมาเล่นนะครับ ก็ โอ้โห ก็ เล่นกันได้ครับ เดี๋ยว ด้วยนะ โอเค ก็วันนี้ ผมขอตัว ลากันไปก่อนนะคะ โอเค